เปิดเบื้องหลังการนำพลายศักดิ์สุรินทร์กลับถึงมาตุภูมิประเทศไทยเป็นผลสำเร็จได้อย่างไร คลิปนี้ผมเดียวธีรเดช งามเหลือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับ อ้างอิงจากเพจของ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ รายงานว่านายวราวุธเนี่ยร่วมรับพลายศักดิ์สุรินทร์กลับประเทศไทยครับแถลงว่าเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนก่อนที่จะมีการส่งสถาบันคชบาลดูแลสุขภาพต่อไปนะฮะ คือว่าเมื่อช้างเดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับหรือว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่กองคุ้มครองพันธุ์สัตว์ป่าและพืชป่าตามอนุสัญญาคือไซเตสนะครับของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยได้ทำการตรวจสอบเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องครับร่วมกับเจ้าหน้าที่การท่าอากาศยานเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่กรมศุลกากรเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์นะครับก่อนเคลื่อนย้ายพลายศักดิ์สุรินทร์ต่อไปนะครับยังสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระ อุปถัมภ์จังหวัดลำปาง การมารับช้างที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ในครั้งนี้นะครับก็ มีรัฐมนตรีนะฮะแน่นอนที่เดินทางมานะครับมีปลัดแล้วก็รวมถึงคนอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งการนำพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับกลับมายังประเทศไทยจนประสบความสำเร็จนี่นะฮะเพื่อนๆฟังนะเกิดจากความร่วมมือกันของทุกภาคส่วนอันประกอบไปด้วยสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโคลัมโบกระทรวงการต่างประเทศกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมศุลกากรกระทรวงการคลังการท่าอากาศยานเชียงใหม่กระทรวงคมนาคมเริ่มตั้งแต่นะครับเอกอัครราชทูตไทยเนี่ยนะฮะณกรุงโคลัมโบได้เข้าเจรจาทางการทูตกับรัฐบาลศรีลังกาครับเพื่อนำช้างกลับมารักษาอาการบาดเจ็บที่ประเทศไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลในการลำเลียงขนส่งช้างมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของเอกสารสำคัญต่างๆจนเป็นที่เรียบร้อยก่อนมีการเคลื่อนย้ายช้างออกจากประเทศศรีลังกากลับมายังประเทศไทย แล้วบอกว่าขอขอบคุณรัฐบาลศรีลังกานะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ส่งช้างกลับมาประเทศไทยและก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยที่ติดตามเรื่องนี้อย่างสนใจนะครับ เพจของกรมอุทยานนะครับยังรายงานต่อว่าสำหรับช้างพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยนะฮะจะถูกนำตัวส่งไปรักษาอาการบาดเจ็บต่อที่สถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์จังหวัดลำปางนะครับโดยมีทีมสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและก็ควานช้างนะของออปเนี่ยดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งตามขั้นตอนจะต้องมีการกักกันโรคภายใน30วันครับมีการสังเกตอาการของช้างว่ามีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีพอหรือไม่ในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ของประเทศไทยนั่นเอง ก็ส่งกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะที่เหน็ดเหนื่อยกันแล้วก็ พลายศักดิ์สุรินทร์ฮะอึดมากครับ นะเผื่อว่ามีโอกาสจะเข้าไปเยี่ยมนะ เพื่อนๆฮะฝากติดตามด้วยนะทุกช่วงข่าวของไทย PBS กฎหมายทั้ง3และรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS นะครับ 14:05 น.จนถึงเวลา 15 นาฬิกานะครับการเมืองเข้ามาแทรกแซงจะแก้ปัญหาอย่างไรว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตนพูดในฐานะประธานโอลิมปิกไม่ได้ในฐานะรองนายกคณะรัฐมนตรีไม่เกี่ยวส่วนที่มีหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเราจะโดนแบนจากฟีฟ่าพลเอกประวิตรก็กล่าวว่าไม่มีไม่มีหรอกไม่โดนหรอกเมื่อถามว่ายืนยันว่าไม่เกี่ยวและไม่ได้สั่งการในฐานะคณะรัฐมนตรีใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรนะครับกล่าวว่าไม่มีไม่เกี่ยว ผมเพียงแค่ให้พิจารณาตัวเองจากผลที่ไปทะเลาะกันในระหว่างการเล่นฟุตบอล ซึ่งเป็นภาพที่ไม่ดีออกมาก็เลยให้พิจารณาตัวเอง จากนั้นนะครับเวลา 17:20 น.นะครับพลเอกประวิตรได้เข้ามาร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ภายในของพรรคพลังประชารัฐนะครับบริเวณห้องโถงชั้นล่างอาคารรัชดาวันที่ทำการพรรคพลังประชารัฐโดยมีกรรมการบริหารพรรคแกนนำพรรคสสและก็สมาชิกพรรคเข้าร่วม โดยบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับแล้วก็เป็นกันเองโดยที่ว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามถามว่างานเลี้ยงสสพรรคพลังประชารัฐในวันเดียวกันเป็นการฉลองสสใหม่หรือฉลองตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยพลเอกประวิตรก็กล่าวว่าฉลองอะไรที่ไหนเลี้ยงภายในเท่านั้นแหละ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับแลกเปลี่ยนมาได้นะฮะและก็ฝากติดตามทุกช่วงข่าวของไทย PBS รวมถึงรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กฎหมายเลข3 14:05 น.จนถึงเวลา 15 น.นะครับ บิ๊กป้อมแจงไม่ได้ใช้การเมืองแทรกแซงสมยศไขก๊อกนายกลูกหนังแต่พูดในฐานะประธานโอลิมปิกให้พิจารณาตัวเองเชื่อไม่ได้โดนฟีฟ่าแบนปัดฉลองแค่เลี้ยงภายในสสใหม่เรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธิรเดชงามหรือสถานีประชาชนไทย PBS รายงานให้ฟังนะครับผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองของไทย PBS นะครับรายงานว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงระบุว่าลาออกจากตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพราะคำสั่งพลเอกประวิตรซึ่งอาจจะทำให้สหฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่านะครับแบนประเทศไทยเนื่องจากว่ามีกฎเหล็กของฟีฟ่าที่ห้ามการเมืองเข้ามาแทรกแซงจะแก้ปัญหาอย่างไรว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตนพูดในฐานะประธานโอลิมปิกไม่ได้ในฐานะรองนายกคณะรัฐมนตรีไม่เกี่ยวส่วนที่มีหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเราจะโดนแบนจากฟีฟ่าพลเอกประวิตรก็กล่าวว่าไม่มีไม่มีหรอกไม่โดนหรอกเมื่อถามว่ายืนยันว่าไม่เกี่ยวและไม่ได้สั่งการในฐานะคณะรัฐมนตรีใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรนะครับกล่าวว่าไม่มีไม่เกี่ยวผมเพียงแค่ให้พิจารณาตัวเองจากผลที่ไปทะเลาะกันในระหว่างการเล่นฟุตบอลซึ่งเป็นภาพที่ไม่ดีออกมาก็เลยให้พิจารณาตัวเอง จากนั้นนะครับเวลา 17:20 น.นะครับพลเอกประวิตรได้เข้ามาร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ภายในของพรรคพลังประชารัฐนะครับบริเวณห้องโถงชั้นล่างอาคารรัชดาวันที่ทำการพรรคพลังประชารัฐโดยมีกรรมการบริหารพรรคแกนนำพรรคสสและก็สมาชิกพรรคเข้าร่วมโดยบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับแล้วก็เป็นกันเองโดยที่ว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยพยายามถามว่างานเลี้ยงสสพรรคพลังประชารัฐในวันเดียวกันเป็นการฉลองสสใหม่หรือฉลองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยพลเอกประวิตรก็กล่าวว่าฉลองอะไรที่ไหนเลี้ยงภายในเท่านั้นแหละ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับแลกเปลี่ยนมาได้นะฮะและก็ฝากติดตามทุกช่วงข่าวของไทย PBS รวมถึงรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS กฎหมายเลข3 14:05 น.จนถึงเวลา 15 น.นะครับ